สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุริญญาโทบุตร ประธานคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเกษมสามัคคีหมู่เก้า ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเกษมสามัคคี หมู่ที่ เก้า ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านเกษมสามัคคี ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน แปดพัน บาท เพื่อใช้ในกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชน มีโครงสร้างคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน สามสิบสอง คน โดยมีนางสุริญญาโทบุตรเป็นประธานคณะกรรมการ เพื่อดำเนินกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในหมู่บ้านและประชาชนทั่วไป มีความศรัทธาในกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยการปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน จนเกิดความศรัทธาและสมัครเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน พร้อมทั้งติดตามดูแลสมาชิกอย่างใกล้ชิดเป็นประจำ ปัจจุบันมีผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนในชุมชน ขณะนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเกษมสามัคคี มีเงินทุนในกองทุนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประกอบด้วย เงินขวัญถุงพระราชทาน เงินศรัทธา และเงินปัญญา ผ่านกิจกรรมสมทบทุนต่างๆ ดังนี้ พิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดทำผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดจำหน่ายเสื้อ ดอกไม้ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในงานบุญประเพณีและวันสำคัญต่างๆ การจัดรำวงการกุศลเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน และใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ภายในชุมชน
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน มีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร
จากนั้นจึงนำเงินทุนที่ได้มาดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนในชุมชน ดังนี้ กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การตั้งด่านชุมชน การจัดตั้งเวรยาม การคัดกรองผู้เสพยาเสพติด โดยเริ่มจากคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นลำดับแรก ด้านสวัสดิการ เช่น การมอบทุนสนับสนุนครัวเรือนสมาชิกที่คลอดบุตร มอบทุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วย ผู้พิการ และคนชราที่ยากไร้ มอบเงินฌาปนกิจแก่ครัวเรือนสมาชิกที่เสียชีวิต ด้านการส่งเสริมเยาวชน เช่น การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ การสนับสนุนเงินทุนในการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด การสนับสนุนเงินทุน รวมถึงขับเคลื่อน คณะกลองยาวเยาวชน ร่วมกับวัดและชุมชน ภายใต้ชื่อคณะสิริมงคลเพชรกลองยาว
ทางกองทุนแม่เฮาก็ซอยผลักดันให้ลูกหลานเยาวชนมาเฮ็ดจิตอาสาในชุมชน ทางวัดวาอารามมีการมีงาน ทางเยาวชนเฮาก็ได้ออกไปซอยกันนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมในเรื่องปัจจุบันนี้ที่เป็นนาเป็นตาให้กับกองทุนก็คือกิจกรรมกองเหย้าคือตอนนี้ก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาได้แรงผลักดันจากทีมงานลูกหลานเขาเคยไปเห็นไปเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดอยากทำขึ้นมาเริ่มแรกก็คือได้การสนับสนุนจากทางวัดวัดเพิ่นให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องเครื่องเสียงทางเยาวชนก็ได้พากันไปหากล่องเก่าอุปกรณ์เก่าที่เคยเล่นเกี่ยวกลองยาวมาเฮ็ดมาทำในปัจจุบันทุกมื้อก็มีชื่อมีเสียงให้กับชุมชนเฮาแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีของชุมชน เพื่อให้ลูกหลานเยาวชนเฮานี่ห่างไกลจากยาเสพติดก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนแม่ที่เฮาได้ผลักดันและก็ซอยเหลือลูกหลานเฮาได้มีอนาคตได้มีชีวิตที่ดีต่อสังคมเฮ็ดงานกับสังคมต่อไปครับผม
สวัสดีจ้ะดิฉันชื่อนางสมพรพันชนะจ้ะ เพราะว่าสองคนนี้เป็นลูกกำพร้าทั้งคู่บ่มีพ่อมีแม่ พ่อแม่แยกทางกันผู้พ่อก็ไปเอาเมียใหม่ผู้ผัวผู้แม่ก็มาเอาแฟนใหม่จังซี่นะ แกก็เสพยาทั้งคู่ละ แต่ว่าก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนผู้ใดเด้ หาเงินก็หาเงินด้วยตัวเองหั่นละพร้อมจอยผัวก็เลี้ยงเมียก็จอยจากคนอ้วนก็กลายเป็นคนผอมนะ เป็นตั้งแต่กับเบ้าอยู่คนเดียวอย่างประมาณนี้นะเป็นแซงงอกแงก หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่า แม่ไม่ได้บอกไปเด้เขาสมัครไปเอง เห็นว่าเสร็จไปเหตุงานน้ำพี่ชายพี่ชายเขาได้พี่ชายผัวได้เมียอยู่สุราษฎร์ ไปเหตุงานสุราษฎร์มานี่กองทุนแม่เพิ่นก็เลยช่วยเหลือค่ารถค่าล่าค่าไปอยากไปกินหันพันหา หลังจากได้ทำงานแล้วบัดนี้ก็โทรมาหาแม่ ในโทรศัพท์เนาะบัดนี้ก็แกก็ดีขึ้นก็อ้วนขึ้น อันใครก็จะอยู่บ้านหลายนะ ก็ส่งเงินมาให้แม่อยู่วางน้ำหน้ากับพันหนึ่ง วางสองสามมือกับพันแปดส่งมาทำบุญวันที่หาท่านว่าให้แม่เฮ็ดของไปวัด ดีใจตะกี้ตะกอนอยู่บ้านเนาะโอ้แม่นี่คิดร้ายคิดน้ำลูกว่าเขาเป็นจังซี่นะเขาไปเฮ็ดงานแล้วแม่ก็สำบายใจขึ้นหลาย ขึ้นหลายคักๆอีหลีนั่นแหละ
ตั้งแต่ก่อนนี่นะคะที่เพิ่นติดยาเสพติดนี่เขาสิบ่เข้าสังคมมีกิจกรรมอิหยังเขาก็จะบ่เข้ามาร่วมช่วงนั้นพอดีทางอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนาแสงเพิ่น มาเปิดรับสมัครอปพลเพิ่มก็เลยเริ่มไปชักชวนเพิ่นเบิ่งว่าไปเป็นจิตอาสาบ่อยากเป็นบ่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสนใจหลังจากนั้นมาเวลามีกิจกรรมอิหยังในในหมู่บ้านในชุมชน ทั้งทางกองทุนแม่เฮานี่ก็เปิดโอกาสให้เพิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมใน กองทุนแม่นะคะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านในชุมชนนะคะก็ส่วนเพิ่นมาเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่นก็มามาทุกงานนะคะเขามาทุกงาน
ก็ไปหากินเหล้ากินนี่แหละครับกับหมู่กับพวกเมามากก็ไปแล้วครับซื้อแนวมาแก้กินไปเฮ็ดเวียกฆ่ากันแล้วครับสองมื้อสามมื้อหลังจากนั้นก็ตายครับนอนเอดเดด ปล่อยลูกกับเมียไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ของก็นอนอยู่เรือนล่ะครับ ไปบ่ไหว ก็เมียแหน่ก็หมู่เพิ่นมาชวนไปเฮ็ดจิตอาสาแหน่ล่ะครับให้ไปเฮ็ดความดีความหยังนำเพิ่นล่ะครับนำหมู่บ้าน มันก็ดีกว่าเก่าหลายครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำลูกนำเมียก็ได้ครับ
อยาก อยากบอกอิหยังสามีบ่
อยากบอกว่าอยากให้เซาให้ตลอดแหมจ้า บ่ต้องไป ยุ่งเกี่ยวอีกแหมจ้า เพราะว่ามันมันแตกต่างกันคักแหมจ้า แต่เก่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเวียกช่วยก็ ช่วยเวียกเรือนเวียกชาน ช่วยไปทำงาน จ้า บ่บ่คือแต่กี้ หุงข้าวล้างถ้วยแหมจ้า นำลูกนำเต้าก็เฮ็ดนำจั่งซี้นะจ้า ชวนเมียไปเฮ็ดเวียกช่วยกันจ้า ชุมชน อั่น ซุมผู้หลักผู้ใหญ่กองทุนแม่เพิ่นก็เอิ้นไปเฮ็ด เฮ็ดนำวัดวาอาราม พัฒนาชุมชนแหมจ้า
อยากฝากให้เยาวชนรุ่นใหม่ ตอนนี้นะที่นี่เขาเป็นคนเสพยาภายภาคหน้าเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้คือกัน ก็มีโอกาสว่าแม่นว่าจะเป็นคนชั่วตลอดนี่ยังก็ขอให้ห่างไกลยาเสพติดเป็นคนดีของสังคมละจ้ะ สู้ๆเด้อจ้ะ แม่ให้กำลังใจทุกคน
มือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน
ครับก็สิขอสัญญา ว่าจะเลิกตลอดไปครับจะเป็นตัวอย่างของลูกของเมีย ตลอดไปครับผม
กล้าหอมอยู่บ่ครับ
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา
สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน
มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร